แฮ่พี่เป็นกับดัก ถ้าใครปาดผมจะ report นะ เพื่อนพี่เป็นกับดักนะ เออ นายเอาปุ่มฉุกเฉินมาแหละ ใส่ปลาร้าเลย คน พี่อย่าเพิ่งอยู่คนเดียวดิ สีฟ้ามิ้นไม่ได้เป็น เพื่อนสีฟ้ามิ้นไม่ได้เป็น
อยู่รู้อยู่
ยืน ดีนะยืนซ้อนกัน สีขาวไม่ฆ่าผมจริงด้วย งั้นพวกเราไปทำ quest เถอะสะดวก
เวลาได้แล้วหนู เอาเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวฉัน เฮ้ยฉันมองเห็นด้วยอ้อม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 
เราเป็นแฮกเกอร์นะมีคนตายอยู่ที่ห้องไฟนะเห็นไหม
ตอนแรกกับเพื่อนเราบอกอะว่ามีคน
ผมเป็นนัก
อยู่ที่
ผมเป็นไอ้นั่น ผมเป็นนักวางกับดักนะ
กับดักนี้
เอ้ยแต่ว่าเพื่อนผมเป็นนักย้อนเวลานะ
เป้า
ถ้าใครฆ่าเพื่อนผมต้องบอกสีด้วย ต้องให้ดูก่อนว่าต้องขยายจอ
ผม
ต้องดูขอบจอนะ ขยายจอเพื่อดูว่าสีไหนเข้าใกล้คนนั้นนั่นแหละปาดนั้น ว่าถ้าใครอยู่
อย่างน้อยรอบนี้ ไหนอยู่
คนเดียวนะบอกว่าใครปาดก็พอแล้ว
มาเลย
ถ้าใครอยู่คนเดียวบอกว่าคนนั้นปาดนั่นแหละ
ไม่รู้ว่าเพื่อนเราอยู่ในห้องกล้องวงจรปิดอะอยู่ดีๆเพื่อนเราก็บอกว่าตาย
แล้วให้เพื่อนบอกสีเองเลย
ถามเพื่อนดิว่า
ถามเพื่อนที่เอ้ย ฉันมองเห็นคนโดดท่อ เพื่อนฉันเห็นคนโดดท่อ แต่ว่าฉันสามารถอู้วิญญาณ เฮ้ยวิญญาณ
เดี๋ยว
ชิบหายแล้ว
แย่แล้ว
ไอ้ขาวเป็นวิญญาณแล้วกด report เพื่อ แล้วเพื่อนอยู่ไหนเอาเพื่อนแยก เพื่อนไปช่วยเร็วช่วยทางเพชร
วิญญาณ
เห็นต่อหน้าเพื่อนเลย
ตอนนี้วิญญาณหายไปแล้วนะ
ปรากฏตัวต่อหน้าเพื่อนเลย
นี่
ยืนซ้อนกันยืนซ้อนกัน2 3 4 5 6 7 8 9 10เสร็จเรียบร้อย เฮ้ยแสดงว่าอีกขาวอีกคนหนึ่งเป็นมือวางเพลิงอ่ะ ชนวิญญาณสีขาวใช่ไหมแสดงว่าอีกขาวคนหนึ่งเป็นมือวางเพลิงรีบกด report เลยกว่า
ผมไร้สายอยู่นะ
รีบกด report กว่า ไปกด report มีคนดูกล้องด้วยอ่ะใครเป็นนักวางกล้องวะ มองเห็นไม่ถึงเลยอ่ะ
ย้อนเวลาได้สองรอบ
เฮ้ยสีน้ำตาลโผล่หัวมาได้ไงอ่ะ เอา ออกห่างสีแดงก่อน ออกห่างสีแดงก่อน
โอ้ย เอาไว้เวลาเหลือ6 นาทีไปเกินเวลาเหลือ6 นาทีไวเกิน
เพื่อตามมาเลยจะเดินไปหนีไปไหน เฮ้ยขาวไล่วางเพลิงขาวไล่วางเพลิงกด report ฉุกเฉินเลย
เอ๊ะ โอ้
เร่งความเร็วกับกำลัง
ยนี่เดี๋ยวก็จะวางไปอย่างเดียวเลยโยนอีกรอบนึง
โอ้ยกด report มั่งเลยสีขาวเป็นมือวางเพลิง ขาวตายแล้วขาวเป็นวิญญาณครับโหวตขาวอีกคนหนึ่งเลยครับขาวเป็น ไอ้นั่น ว่าไอ้ตัวราดน้ำมันแน่นอนเลยอ่ะ ไอ้ขาวอีกคนหนึ่งน่าจะเป็นมือวางเพลิงครับ
เป็นมือวางเพลิง
โหวตมือวางเพลิงออกก่อนเลยผมมีปุ่มฉุกเฉิน ดีนะพกปุ่มฉุกเฉินมา
ผมฉุกเฉินมันหมดไปแล้วอ่ะ
กดไปแล้วเอาไอ้ขาวออกเลยไอ้ขาวน่าว่าจะเป็นมือวางเพลิงอ่ะ
เราไม่ได้เป็น ย้อนเวลาไปสองรอบอ่ะตะเกียบ
เอาเลยเอาเลย
เราจะไปทำ quest แต่นายก็ย้อนเวลาอะไรนี่
แต่ว่าสีขาวเขาเป็นวิญญาณนะตัวเองก็เป็นมือวางเพลิงอ่ะไม่เนียนเลยนะเพราะว่าสีขาวต้องหน้าต้องสีเหมือนกันก็ต้องเป็นผู้เป็น กลางสองคนด้วยกันแหละ แต่ว่าเราเป็นลูกเรือด้วยกันส่วนตัวแฝงตัวแฝงก็เป็นด้วยกันแหละมันก็เชื่อมโยงได้ ว่าแล้วไม่มีใครบอกเพื่อนเป็นวิญญาณแน่นอนเลย ฟ้ากดข้าม
มาดูดิว่าเป็น
มามันกดข้ามอีกแล้วไอ้ฟ้าเนี่ย
มือวางเพลิงไหม
มือวางเพลิงเลยขาวเป็นมือวางเพลิง ไปทำ quest เหลือแค่4
โอเค
quest อ่ะ เดินไฟล์พวกก่อนฉันขอโหลดไฟล์ก่อน ยุบ นายทำไอ้นี่เห็นยังเหลืองๆอ่ะ
ฟ้าค่ะฟ้าค่ะสีฟ้าครับสีฟ้า ฟ้าฟ้าสองคนเลยฟ้าสองคนเลย
ฟ้าสองคนเลยเอาฟ้าคนแรกก่อนเอาไอ้ที่มันเป็น ด้านซ้ายเอาฟ้าคนซ้ายก่อนออกก่อนเลย สีน้ำตาลมันเป็นคนบอกสีน้ำตาลที่มันเป็นวิญญาณมันเป็นคนบอกว่าสีฟ้าเป็น เอาฟ้าข้างซ้ายออกก่อนเลยเพื่อนผมย้อนเวลาเพื่อนผมย้อนเวลาไม่ทันครับเพื่อนผมมันบอกว่าครูดาวอยู่
เขียว ไม่ได้คูดาว ตะกี้เนี่ยมันปิง500
เน็ตมันปิง500แต่ว่าผมถ่าย YouTube อยู่ โอ้โห
ฟ้าสีฟ้าล่างซ้าย
ฟ้านะว่ามือมันลั่นแน่นอนเลยเอาฟ้าออกไป
มันรอดฟ้าทางไหนวะ
ถ้าเอาฟ้าสองคนออกมันก็จบแล้วถ้าฟ้าถ้ามันไม่จบแสดงว่ามันฆ่ากดฆ่าตัวตายแน่นอนเลย เอาฟ้าสองคนออกไปก็จบแล้ว ถ้าใครไปคนเดียวคนนั้นต้องเข้าใกล้เลยคนนั้นต้องอยู่ด้วยกันแล้วมันก็ฆ่าเลย เออสวยเอาฟ้าคนซ้ายออกไปก่อน
มาดูหน่อย
อืม
เป็นไร
นั้นก็เอาอีกคนหนึ่งออกก่อนเลยนายมีปุ่มฉุกเฉินไม่ใช่เหรอ นายต้องเอา
ไม่ ไร้สายหมด
ก็ฟ้ามันเป็นทั้งคู่ไง
โอ้ย
พวกเราคือมันโหมดคู่แฝดหน้าตาเหมือนกันต้องเป็นพร้อมกันเลย
เหมือนกันนะ ย้อนเวลาได้แล้ว
อย่าเพิ่ง
นี่มีกล้องอยู่
สีน้ำตาลตั้งกล้องแน่นอนเลยอ่ะเหลือสีฟ้าคนเดียวอ่ะ อืม
รวดเร็วรวดเร็ว ย้อนเวลาจะได้อีกหนึ่งรอบละ
เฮ้ยย้อนเลยฟ้าตายฟ้าตาย ย้อนเลยย้อนเลย อ้าวมันไม่ฟื้นอ่ะเอาฟ้าไม่ฟื้นอ่ะ
มัน
ทำไมมันไม่จบเกมอ่ะฟ้าตายแล้วนี่ผมว่าเอาน้ำตาลออกไปกว่าน้ำตาลนะว่าจะกดฆ่าตัวตายอ่ะ
ใครเป็นใครเป็น
น้ำตาลคนแรกนะว่าจะกดฆ่าตัวตายอ่ะเอาน้ำตาลออกไปเลยมันไม่จบเกมอ่ะ
ที่ทำไมผมเห็นเหมือนแวบๆว่า
ผมว่าน้ำตาลกดฆ่าตัวตายแน่นอนเลยอ่ะเพราะว่ามันเป็นตัวแฝงอ่ะมันสามารถกดฆ่าตัวตายเพื่อจะโทษใส่เพื่อนเป็นด้วย
บอกได้ไหม
เมื่อกี้อ่ะผมให้เพื่อนย้อนเวลาอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ฟื้นขึ้นมาเลยอ่ะ ผมว่าน้ำตาลไปน้ำตาลไป
มันเป็น แล้วเว้ย ดูสิเป็นไงบ้าง
<coughs> เรียบร้อย
แต่รู้สึกว่าศพสีฟ้าได้อาการแล้วนะ
เรียบร้อย จบเกมยังถ้ามันไม่จบแสดงว่าแดงเป็นนะ จบหรือไม่จบ เอ้ยบอกแล้วน้ำตาลกดฆ่าตัวตาย